ไอ้ไงก็กราบสวัสดีสวีดัสมิรักแสงนักปั้นสล็อตกันทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ จารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะมาวันนี้เรามาในเกมสาวถ้ำนะโอ้ยมือลั่นมือลั่น มือลั่นกด bet 3 บาท <laughs> โอ้โถมา วันนี้เราไม่ได้ทุน500แต่ bet ไปแล้ว3 บาทตานึงก็เหลือ497 บาทนะ มาเราจะ bet 5 บาทก่อนเลย10หมุนไปแต่วันนี้จานจะมาซื้อฟรีเกมนะแต่เราปั้นหาทุนซื้อฟรีเกมก่อนนะ มา ซื้อฟรีเกมเท่าไหร่ก่อนดีนะ ซื้อฟรีเกมสัก6 บาทก่อนนะ รอดูก่อนว่า อ้าว อ้าว อ้าวโอ้โหเข้า5ตัวเสย เข้า5ตัวเสย โอ้เปิดมาอย่างนี้ เปิดมาอย่างนี้ โอ้เรามาลุ้นดวงกันดีกว่าวันนี้ มา เอาละได้ เดี๋ยวจะดูนะว่าซื้อฟรีเกม6 บาทมันประมาณเท่าไหร่300 กว่าบาทปะเกิดซื้อฟรีเกมอะนะ วาย อ่า อ่า โอ้โห เฮ้ย เจสวยม่วง โอ้โหหน้าทอง เจเกาะทองเมื่อกี้ ไม่เป็นไรฟรีเกลือไม่เป็นไร ถือว่ายังถือว่าต้นเกมนะได้เท่าไหร่มันก็ถือว่าเป็นกำไรเราละเนาะ มาเขียว โอ้โห ถ้าเกิดเขียวมาช่องอื่นไม่มีลุ้นอรุณจอนะต้องมาคูณ14นะ ไม่เป็นไรได้นิดได้หน่อย ได้นิดได้หน่อย มา เจ็บเจ โอ้วายวายวายโอ้วายโอ้วาย2 3 1จ้าวายวายโอ้วายโอ้วายมาอีกแล้ว โอ้ยมา318ได้เยอะฟรีเกมอีกเนาะ เกม6 บาทเป็นเท่าไหร่300อ่ะ ลงไปก่อนเลย มา เดี๋ยวถ้าเกิดไม่แตกก็เดี๋ยวปั่นหาทุนต่อนะแล้วก็ ซื้อฟรีเกมใหม่ ไป เออ หมุนหมุนหมุน176 บาท หมุนไปต่อหมุนไปต่อ หมุนไปต่อ มาได้เท่าไหร่ อยู่มา300โอ้โหขาดทุนไป110 บาท ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ต้องอย่าลืมว่าทุนเรามา500นะ ทุนเรามา500จ้า โอเคขอเขียวช่องหนึ่ง จ้า จ้าจ้า เออ ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ ส่วนใครยังไม่อยู่ในกลุ่มจารย์พีที่แจกวอลเล็ตก็กดเข้ามาในกลุ่มที่ปักหมุดคอมเมนต์นะจ๊ะ ไปหมุน20หมุนไป โอ้โห เออเฮ้อ ขอแตกแบบเน้นๆน่ะ เน้นๆมีไหม โอ้โห มาหมุนต่อ หมุนต่อ ขอเกิน600มาสักนิดก็ยังดี มาคูณ3หน้าแดงมาโอ้โห270มาสวย สวยงาม ฟรีเกมอีกหนึ่งตัว เอ๋ได้ต่อยังลุ้นต่อนะ ขอหน้าทองก็ได้ช่อง3อ่ะหรือเคช่อง1โอ้โห มาเดี๋ยวซื้อฟรีเกมเลยดีกว่ามาซื้อฟรีเกมได้3รอบนะ กดหยุดไปเลย ซื้อฟรีเกมโชว์ครับรอบนี้ไม่ต้อง bet อะไรมากครับผม ซื้อฟรีเกมโชว์ โอ้ ซื้อฟรีเกมโชว์ เคสวยได้วาย10ต่อได้วายช่อง2มา สวยงาม300นะตอนนี้ได้มา50 บาทเองนะยังไม่คืนทุนเลยนะ ยังไม่คืนทุนเลยนะ โอ้โหมา147 บาท มาครึ่งทางแล้ว ครึ่งทาง ครึ่งทาง โอ้โห สวยได้วายอย่างนี้อย่างนี้มา กำไรแล้ว กำไรแล้วกำไรแล้ว โอ้ยจับจะแดบจับว้าว บอกเลยหอมโฉยหวานเจี๊ยบ มา พอเข้าฟรีเกมเสร็จแล้วก็จะจัด bet ต่อเลย30หมุนจ้า มา ท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ มา เช็คเรตติ้งเกมสาวทำงาน Treasure of A-Tech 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 โอ้ย 10 2 3พูดจา พูดจา หวานสวย โอเค ยังไง โอเคก็มา สวยคิวต่อ โอ้ยหน้าฟ้าไม่ลงช่อง3วะ ลงช่อง3เรียบร้อยได้นี่เรียบร้อยได้นี่ ฮันนี่ฮันนี่ ฮานี่กดหยุดโอ้โห ช่วงนี้ชอบแบบกดหยุดก่อนที่มันจะถึงนะเผื่อลุ้นนะ คนมันเคยแตกเยอะอ่ะ สวย เจช่อง3แต่ไวไม่เป็นไร วายสวยมา186เอาหน้าแดงดอกนี้มา6 972กำไรแล้วพ่อหนุ่ม กำไรแล้วพ่อหนุ่มมา หมุนสุดท้ายส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมหนึ่งไพ่ PG ทุนเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยไม่เคยขัดจัดให้ตลอดตามสไตล์จานพีนะจ๊ะ เดี๋ยวมาแจกเดี๋ยวมาแจกเดี๋ยวมาแจกในกลุ่มกันเหมือนเดิม เฮ้ สวยเจช่อง2สวยหน้าทองช่อง2ก็ลงมาต่อ เขียวช่อง2สวยมาขอคิวช่อง2ได้เคไม่เป็นไรขอคิว วายกับคิวสวยมาคูณ7แล้วเว้ย โอ้โหหน้าเขียวไม่ลงช่อง2วะ317ก็กำไรอยู่นะ มา500 600ก็กำไรมา5เท่า6เท่ากว่านะ ใครอยากปังๆอย่างเงี้ยก็ตามเข้ามาในกลุ่มจานพีนะอ่ะ สำหรับวันนี้จานพีก็บวกไปแล้วนะให้เห็นนะจ๊ะซื้อฟรีเกมด้วยนะ ที่น่าเป็นเกมอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจานพีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มหรือยังไม่ได้กดไลค์เพจ ก็กดมาได้เลยอยู่ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะจ๊ะ